เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน เนเจอร์กิฟ คอนเฟิร์ม
ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเธอไม่อยู่เห็นของที่วางเป็นคู่หดหู่เหลือเกินหัวใจ ชีวิตคนหนึ่งซึ่งมันเคยมีความหมาย จากวันที่เธอลาไกลมันเพียงหายใจให้ผ่านวันวัน ช้อนส้อมที่วางมันถากทางตา ตะเกียบมันสมน้ำหน้า ต่างหูมันมาเย้ยกัน มันโดนแทงใจด้วยคำว่าในคู่ฉัน คำถามง่ายๆสั้นๆแต่ทรมานฉันทุกเวลา สิ่งหนึ่งเกิดมาเพื่อคู่อีกสิ่งอยากจะรู้จริงๆฉันเกิดมาคู่ใครนะ คู่กับความช้ำหรือคู่กับน้ำตาคู่ความไม่มีคุณค่า หรือว่าคู่กับความเหงา ก้มกราบกับหมอนขอพรทุก คืนพรุ่งนี้เมื่อลืมตาตื่น ให้มีคู่เหมือนกับเขา ให้เช้าวันใหม่ไม่ต้องอยากอายรองเท้า ให้ไปพ้นโลกใบเก่าที่เป็นรองเท้าเงาเงาข้าง เดียว สิ่งหนึ่งเกิดมาเพื่อคู่อีกสิ่ง อยากจะรู้จริงๆฉันเกิดมาคู่ใครนะ คู่กับความช้ำหรือคู่กับน้ำตาคู่ความไม่มีคุณค่า หรือว่าคู่กับความเหงา ก้มกราบกับหมอนขอพรทุก คืนพรุ่งนี้เมื่อลืมตาตื่นให้มีคู่เหมือนกับเขา ให้เช้าวันใหม่ไม่ต้องอยากอายรองเท้า ให้ไปพ้นโลกใบเก่าที่เป็นรองเท้า เงาเงาข้าง เดียว
ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องอายรองเท้าด้วยนะไม่ใช่ว่าอายว่ารองเท้าเราเนี่ยยี่ห้อไม่แพงเท่าคนอื่นเขานะคะแต่อายรองเท้าที่ว่านี่คือรองเท้าเขายังอยู่เป็นคู่แหละแต่ทำไมเราถึงได้อยู่แบบลำพังคนเดียวนะคะต้นฉบับเพลงนี้เป็นของรักแท้ไทยนิยมค่ะแต่ว่าวิทย์ไฮเปอร์นำมาร้องไว้กับเพลงอายรองเท้าในช่วงของเก่าไปใหม่มาโดย Nature Gift คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm นะคะสำหรับคนที่อยากสวยอยากผอมแบบง่ายๆอยากแนะนำตัวช่วยลดความอ้วนอย่างกาแฟลดความอ้วนของ Nature Gift ค่ะขายดีเป็นอันดับหนึ่งมานานถึงเก้าปีแล้วนะคะของเขาดีจริงค่ะเพราะลูกค้าต่างก็บอกว่าดื่มแล้วเห็นผลลดจริงผอมจริงยืนยันได้สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมโทรไปที่ Nature Gift Call Center นะคะ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวนี้มีกาแฟลดความอ้วนออกมาเยอะแยะเลยนะระวังของที่ไม่ได้มาตรฐานกันค่ะบางทีเสนอขายกันราคาถูกเกินจริงไม่ควรจะเสี่ยงทางที่ดีควรจะเลือกยี่ห้อที่ได้มาตรฐานคนส่วนใหญ่ไว้ใจดื่มแล้วได้ผลจะดีกว่าค่ะ
เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
มหัศจรรย์ แคล เซียม
แคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินดี เป็นสารอาหารชั้นเลิศในการเสริมสร้างกระดูก ฟัน หัวใจ ระบบประสาท กลไกการทำงานของร่างกายมนุษย์ล้วนแล้วแต่พึ่งพาแคลเซียมเป็นสำคัญ และแคลเซียมยังมีบทบาทเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบประสาทอีกด้วยนะคะ ส่วนวิตามินที่มีความจำเป็นต่อความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ผิวหนังของเราสังเคราะห์วิตามินดีได้เมื่อได้รับแสงแดด และเรายังสามารถพบวิตามินดีได้ในอาหารหลายชนิด วิตามินดีจำเป็นนะคะ โดยเฉพาะวัยเด็ก ถ้าหากขาดวิตามินดีก็จะทำให้กระดูกนั้นเปราะบาง วิตามินดีเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน ทำหน้าที่ควบคุมการดูดซึมแคลเซียม มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาการของกระดูก และการแข็งตัวของเลือดค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากอะโกลแคลเซียมกล่องทอง
แน่นอนอยู่แล้วนะคะกระดูกคือส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของร่างกายค่ะพออายุเริ่มที่จะเยอะขึ้นนะคะโอกาสที่กระดูกของเราจะผุจะกร่อนก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะกระดูกนั้นก็จะบางลงบางลงแล้วก็ถ้าเกิดบางทีอุบัติเหตุนิดนึงนะคะลื่นบ้างล้มบ้างเนี่ยกระดูกจะแตกหักกันได้อย่างง่ายดายทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีต้องเริ่มดูแลกระดูกกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะบางคนบอกว่าก็ต้องทานอาหารที่มีแคลเซียมเยอะๆก็มีในอาหารหลายอย่างหลายประเภทเหมือนกันหรือบางคนก็บอกว่าวิตามินดีในแสงแดดเนี่ยก็มีแคลเซียมส่งผลดีต่อกระดูกด้วยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเวลามากมายในการจะใส่ใจรายละเอียดเยอะแยะนะคะทางลัดทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือการเลือกอาหารเสริมที่เป็นแคลเซียมนี่แหละสะดวกด้วยนะคะและถ้าจะให้ดีก็ต้องเลือกยี่ห้อที่คุณมั่นใจได้ด้วยกับอะโกลแคลเซียมพลัสนะคะเป็นแคลเซียมสูตรใหม่ที่ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นในท้องตลาดค่ะเพราะมีความเข้มข้นด้วยปริมาณหกร้อยมิลลิกรัมต่อแคปซูลส่งผลดีต่อกระดูกและฟันเขาสกัดมาจากนมจากผักใบเขียวจากถั่วซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญต่อร่างกายนะคะแล้วก็ยังมีส่วนประกอบสำคัญของวิตามิน บี หก ด้วยเจ้าตัวนี้แหละสำคัญยังไงคะเพราะเขาจะนำเป็นตัวนำเอาแคลเซียมเข้าสู่กระดูกอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยังได้รับการรับรองแล้วนะคะจาก เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี แล้วก็ อย.อย่างถูกต้องนะคะกับ อะโกลแคลเซียมพลัส ค่ะทำการทดสอบแล้วจากอาสาสมัครกว่าสองร้อยคนให้ทานอย่างต่อเนื่องให้มีการวัดมวลกระดูกกันก่อนทดสอบปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งปีค่ะอาสาสมัครทั้งหมดกระดูกแข็งขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถทานควบคู่กับฟ้าใสคอลลาเจนพลัสได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดทั้งมวลกระดูกและก็ข้อต่อทุกส่วนในร่างกายจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเห็นผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะสนใจก็ลองสอบถามกันดูจาก call center ของดีเจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะแล้วก็สำคัญมากบางคนอาจจะดูแลตัวเองแต่ว่าหลายคนที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เป็นผู้สูงอายุในบ้านก็อย่าลืมเลือกอาหารเสริมอะโกลแคลเซียมพลัสให้กับท่านด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ท่านมีสุขภาพกระดูกที่แข็งแรงนั่นเองค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าได้เวลาจี๊ดจี๊ดกันแล้วจี๊ดจี๊ดกันหน่อยในช่วงของเกมจี๊ดโดนใจนะคะวันนี้ลองมาดูกันหน่อยสิว่าคำจี๊ดติดปากของคุณที่จะคว้ารางวัลจี๊ดจี๊ดไปคือข้อความเสียงได้
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
คนคิดบวกมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนคิดลบ
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม